ต่อไปเป็นการแสดงการช่วยเหลือผู้ป่วยโดยไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ โดยการช่วยเหลือผู้ป่วยโดยไม่ใช้อุปกรณ์นั้น มีหลายท่ามีหลายลักษณะค่ะ เราพิจารณาโดยลักษณะของผู้ป่วยและลักษณะของเหตุการณ์ที่รอบตัวผู้ป่วยและจำนวนคนที่ช่วยค่ะ อันดับแรกเลยเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินเร่งรีบนะคะ เช่นสถานการณ์ที่บริเวณแถวนั้นมีเกิดเหตุไฟไหม้น้ำท่วมหรือว่าต้องรีบออกจากรถยนต์ค่ะ มาดูวิธีการสาธิตการช่วยเหลือผู้ป่วยกันค่ะ ท่าแรกเป็นท่าดึงคอเสื้อของผู้ป่วยค่ะ โดยจับบริเวณคอเสื้อที่บริเวณไหล่และคอของผู้ป่วย และดึงไปในทิศทางเดียวกันกับผู้ที่ช่วยเหลือค่ะ ท่าที่สองคือท่าลากขาหรือท่า extremity drag ท่าแรกก็คือต้องจัดแขนของผู้ป่วยให้วางอยู่เหนือหัวผู้ป่วยก่อน จากนั้นผู้ช่วยเหลือจับที่ข้อเท้าของผู้ป่วยทั้งสองข้าง แล้วลากไปในทิศทางเดียวกับผู้ช่วยเหลือ ท่าต่อไปเป็นท่ากอดอกลากผู้ป่วย เริ่มต้นจากการที่ยกตัวผู้ป่วยขึ้นมาระดับหนึ่งวางไว้บนขาของผู้ช่วยเหลือก่อน จากนั้นสอดแขนของผู้ช่วยเหลือใต้รักแร้ของผู้ป่วย จับแขนของผู้ป่วยทั้งสองข้างไว้ ย่อตัวขึ้น และลากผู้ป่วยในทิศทางเดียวกับที่ผู้ช่วยเหลืออยู่